มันไม่ดังนะน้อยมันขึ้นขาวนะตอนนี้ฝึกนกใหม่นะครับ นกตัวนี้ คิดว่าเก่งนะครับ แต่ก็ทดสอบดูก่อน ตัวคู่มันนั้น เอาไปฝึกแล้วเป็นแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้นกหรอก ให้ลูกไป อยู่ที่ขุขันธ์ว่ามันถ่ายขน แต่ตัวนี้ก็ไม่เต็มดีหรอก ลูกมาแต่เช้าเลยวันนี้ ว่าจะปล่อยนกไปแล้วเมื่อกี้นี่สงสารเขาตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ฝึกนกนะครับนี่ครับนี่ ขึ้นไปบนยอดไม้แล้ว ก็นกแถวนี้ก็ลูกทรายแหละเอามาปล่อยเลยแหละเพราะว่าตัวไหนไม่ดีเราก็ให้ ลายไม่สวยก็ให้ลูกทรายปล่อยไป ก็มันก็ให้มันมาเป็น นกฝึกนกขันครับ
จะเพิ่งกดเด้อ
ครับ
นะครับขึ้นแล้วนะครับ
โอเคเนาะ
บรรยากาศยามเช้าครับผม
มาถ่ายบรรยากาศหน่อย นกเขามาแล้ว
ยังเงียบอยู่นะครับ รอดูนะครับ
นกยังไม่มาครับ
ฝึกแต่เช้าแล้วครับ รอดูนะครับจะมีเสียงมีอะไรบ้างไหม
มันต้อง ฟังเสียงคน
อ๋อครับ ก็เริ่มโยนแล้วนะครับ โยนแล้วนะครับ เริ่มโยนไปแล้วนะครับ นกใหม่นะครับ นี่ขึ้นครั้งที่สองของเขาในชีวิตนะครับ โยน 2-3 ครั้งครับเงียบไปอีกแล้วครับ บรรยากาศมันก็ครึ้มๆ
มันจำเสียงพ่อ ไหนพ่อถมลายสปากใส่หัวให้อยู่
ครับก็เริ่มโยนไปอยู่นะครับ เริ่มโยนไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็พอจะมีแววหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อายุกงก็ ครบปีแล้วนะครับ เลยปีมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะฝึกแล้วครับถ้านกจะเป็น ครับโยนอยู่นะครับ ถิ่นที่ต่อมานี้ก็ ถิ่นเป็นต่อละครับ แต่อยู่ในกรงก็เล่นแล้วนะครับ คูแล้ว มีคารม ด้วยนะครับตัวนี้ คูอ่าง 3-4 คำนะครับ เป็น กุกแกม2นะครับตัวนี้ ครับนาดลง2แล้วนะครับ เสียงกลางเต็มนะครับตัวนี้ ครับนาดลง2มั่งแล้วนะครับ ครับ กุกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าหนองโพนะครับ ครับโยนไปเรื่อยๆอยู่นะครับ พอจะมีแววไหมเนาะอาจารย์ นกใหม่
ต้มนะครับตัวนี้ไม่แน่ครับ
พึ่ง ไล่เข้าพระเนียดนะครับ เงียบแล้วนะครับ บรรยากาศก็ อึมครึมนะครับเหมือนจะฝนนะครับวันนี้นกป่าก็ไม่เห็นมาเลยนะครับ เมื่อวานยังมีนกป่ามาโต้หน่อยนะครับ นกในกรงก็ไม่ค่อยขันเท่าไหร่นะครับ ชแวบดูหลิวตันนะครับตัวนี้คือหลิวตันนะครับ นั่นก็จะเป็นนกพร้อมฝึกนะครับ เงียบนะครับ แต่ก็ ชื่นใจหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงอยู่นะครับ วันนี้ ถึงจะไม่เท่าเมื่อวาน แต่วันนี้ก็ ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับ เป็นนกที่ต่อได้มาจากป่าครับ ถูกใจ ตามเอา3 วันครับตัวนี้ ทำถูกใจครับ แต่บรรยากาศ ไม่ค่อยให้นะครับวันนี้ แดดไม่ออกเลยนะครับ ฝากติชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝึกใหม่นะครับนกฝึกใหม่ได้ยินแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับผม